สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการตามติดชีวิตเซเลบนะคะ วันนี้เซเลบจะพาไปดูละครเวทีเรื่อง
Singing in the Rain ค่ะ
Singing in the Rain ค่ะ
Yeah ตอนนี้เราเดินมาถึง Chungmu หรือ chungmu art hall แล้วนะคะ เอาใหม่ซิออกเสียงช่องมู
ช่อง
Art Hall กระแดะมานะคะ ขอโทษค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะออก Exit เก้าค่ะ
ถูก แต่เราออกอะไรคะ
ออก Exit หนึ่งค่ะ
โอเค
ถามว่าร้อนไหม
เราไม่ เราไม่ตัดหญ้านะคะเพื่อน
ตอบเลยว่ามาก
นี่คือสถานที่เล่นนะ ยิ่งใหญ่อลังการว่ะ สวยมากค่ะ ขอโทษ ดูหน้าแบ็คสิค่ะ ทำหน้า
น่าเศร้าค่ะ ขอถ่ายรูปหลังจากที่มีข่าวออกมานะคะ
ร้อนจังเลยอ่ะ โอเค เราเราจะเข้าไปเจอแอร์แล้วเราก็หิวข้าวมากด้วย ถ้านางจะหมุนตลอดเวลาขนาดนี้ทำไมต้องเข้ามาอันเดียวกับเราเราเธอ
ร้อน
เข้ามาแล้วมีอะไรคะ ข้างในก็มี art gallery นะคะ มี something เราไปหาอะไรกินกันก่อนไหม ถ้าจะไม่มีข้าว
พาสต้าสเต็กแมคลาเรเรนน่ะ
ไหนไหน เออโอเคปะปะปะ
ไปไหนอะไปนู้น
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมากินอาหารกลางวันกันนะ วันนี้เป็นอาหารอะไรดีอะอิตาเลียนบุฟเฟ่ต์เหรอบุฟเฟ่ต์
บัฟเฟ่ บัฟเฟ่
ก็ดูซิมีอะไรกิน เป็นอาหารอิตาเลียนหมดเลยค่ะ โอ้ มีพิซซ่า เห็นป่ะพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
โอเคค่ะ
สู่พิซซ่าหนึ่งนะคะ
อ่าอ่าเข้าไปเลย
พิซซ่า
ส่วนตามมาทางนี้น่าจะเป็นพวกเราหยิบจานก่อนนะคะ โอ้ จาน very hot เพิ่งผ่านเครื่องมาแน่เลย โอเคข้าวผัด
โอ้ very hot จริงๆด้วยค่ะ
คือข้าวผัดไก่ใส่ถั่วงอกด้วยค่ะ ไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาออกดิ
เออเออเออเอาก่อนนะคะ
สปาเกตตี
สปาเกตตี้โอเคหลบคุณป้าหน่อยนะคะ
ขอบคุณป้า เดี๋ยวพาดูอาหารนะคะ อาหารไม่ค่อยมีอะไรน่ากินเลยค่ะ
ใช่ ดูเลี่ยนๆทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่ามันใกล้สุดแล้วนะคะ ตอนนี้ที่หาได้
ใช่ค่ะ เพราะมัวแต่เดินเล่นค่ะ ไม่ยอมสนใจว่าต้องกินข้าวค่ะ
โอ้ไก่
Chicken ค่ะ
หยิบอย่างละนิดมากเลยอ่ะ เพราะตอนนี้หิวแต่น้ำว่ะ
เหมือนกันเลย Sausages and chips
Shut up
คุณครูพี่แนนค่ะ มีคุณป้าข้างๆด้วยนะคะ
ตาฟังแบบไม่ออก อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรที่หมดแล้วค่ะ
Nothing
เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะ
โอเค อ้อมกำลังจะเอาไปเอาของที่ global package นะคะ <laughs> วางเลย โอเคค่ะ มาแล้ว ตอนนี้เราก็ไปรับของมาจากที่เขาแจกแล้วนะคะ Global Package อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวนะคะขอวางก่อน ทุกคนจะได้รับเหมือนกันนี่ มีป้ายห้อยของเรา Patsorn Janprasert นะคะ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆเอาป้ายห้อยธรรมดาแบบเวลาเดินเข้าไป
ไม่ห้อยเหมือนงาน เอ พายอะค่ะ
backstage เออ ส่วนนี้จริงๆข้างในเนี่ยมันจะเป็นกระดาษ
A letter form
ไว้ให้ ธรรมดามากเลยอะแต่เขาให้เราเขียนใช่
very basic
แต่ให้ให้เราเขียน message ข้อความถึง Baekhyun นะคะ Baekhyun Baekhyun ก็มี
เขารู้ด้วยนะคะว่าเรามาเพราะแบคยอน
ใช่ มีปากกาเอส
ปากกาเอส
เอ็ม
เอ็ม
รู้ไหมว่าในนี้คืออะไร
อันนี้เป็น backdrop นะคะของ
แบ็คอยู่นู่น
ของ musical
อ่า
and who are you
รู้ไหม
ดูก็ได้
เปิดไม่ออก
เปิดไม่ออ ก
What is it? โอ้ อ่าโอเค อ๋อ เป็นกระเป๋า bag ใช่ไหมอืม
อ๋อเป็น name tag ค่ะ
name tag
ให้เพื่อ
เพื่อกูจะกลับบ้าน
นิสัยเสียนะคะ สองคนนี้ได้ฟรีแล้วยังจะเว่นเวอร์
ยังไม่จบนะคะ อันนี้คือเป็นของแบบ
อันนี้คือของของของจำเป็นนะคะ
ธรรมดาธรรมดาที่เราได้ใช่ไหมคะ เออจะมีอะไรอีกคะ เป็นของ นี่เป็นโปสเตอร์ธรรมดาไม่กลางเนาะ
นี่ของแถมค่ะเป็นโปสเตอร์
ผ้าเชียร์ Singing the Rain เขาบอกว่าผ้าเนี้ยกับแก้วน้ำที่ได้อะ
ผ้าเชียร์ค่ะ ครับ
จะเป็นสิ่งที่นักแสดงใช้เท่านั้น
โอ
คนธรรมดาทั่วไปจะไม่มี
้ ไอยะ
Yeah, so it's very
special นะคะ
yeah exclusive exclusive yeah
and worth it ค่ะ for us to fly here นะคะ
โอเค ดูหน้าน้องๆหน่อยไหม
ดูหน้าน้องๆนะคะ เป็นน้องหมดเลยค่ะ <laughs> เครียดนะคะ และเพื่อคนนี้ค่ะเราถึงมากัน เพื่อคนนี้นะคะ เพื่อคนนี้ อายค่ะ
เราจะสำเร็จไหมเนี่ย เราฝากของโดยที่ไม่ต้องต่อแถวได้ป่ะ เฮ้ย นี่ไง bag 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 มันมีกระเป๋าป่ะ เราไม่ต้องต่อแถวนะไม่มี
เดี๋ยวเรากำลังจะไปฝากของกันนะคะ ตรงที่คนต่อแถวยาวๆตรงนี้
โอเคค่ะ เราไปฝากของกัน
เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
อันนี้เป็นของเชียร์น้องนะคะ เหมือนเดิมแหละเขาชอบมีข้าวสาร บริจาค ปึ๊บ ส่วนของของไปดูไปดู gift shop กันหน่อยไหมคะเพื่อน
โล่งเวอร์
<laughs> นางไม่ตั้งอะไรขายทั้งสิ้นนะคะ มีสมุดภาพมั้ง
gift shop ที่ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วก็โปสเตอร์ค่ะ โปสเตอร์ โปสเตอร์เหมือนเราหรือเปล่า
เราแก้วน้ำเหมือนหรือเปล่า ถ้าแก้วน้ำเหมือนนี่ด่านะ
ไหนแก้ว
อยู่ในกล่องนั้น ใช่ป่ะ ฝาดำๆอ่ะ หรือไม่ใช่ไม่น่าจะใช่
ไม่น่า ไม่น่าใช่
ฉันอยากกินกาแฟของเขา
เพราะเขาบอกว่าไม่มี